ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังไมหังกิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิทิตังปฏิตังมะมะกิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยถา สัพพะ อิติโย ชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเมภวะตุอันตรัง สุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีเลสเน โวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติ ยุวันโน สุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติธรรมพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธรรมพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติธรรมเตจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจจะธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจะธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติมาคสัจจะธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติมาคสัจจะธรรมพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจจะธรติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจจะธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมา เจโตวิมุตติภาลสัจจะธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติภาลสัจจะธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติภาลสัจจะธรรมพระมหาทัสสุเปกขาเจโตวิมุตติภาลสัจจะธรติจัตตารโอพระมหา อัปปมัญญาธรรมาว วัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาสัจธรรมาวาทันเต สัพพทุกขสัจธรรมสัพพทุกขสมุทัยสัจธรรมสัพพทุกขสมุทัยมาคสัจธรรม สัพพทุกขสมุทัยมาคนิโรธสัจธรรมติอาคโตเวปัสสนานัง คังธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสัน ทักขิเนยเยอนุ อาเคธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสสเมสุเขงอาเคสังเค นานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตัง คังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง อาคาสทาตาเมธาเวงอาคธรรมสมาหิโตเจตภูโตมนุโสวาอาคาปโมทติติอทาสิเมอากาสิเมญาติเมตตาสขาจะเมเปตานัง ขินังทาชาปุเพกตมนุสรังนาหิรุณนังวาโสโกวัง วัญญาปริเทวนานตังเปตานามัต เอวังติทันติญาตโยอายัญจะโคทาขินาเทนนาสังฆังหิสุปติ เทคาราตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสญาติธรรมโมจายัง เปตานาปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปเทนังอัมเหปุญ ปัสสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ